ความรู้สึกลึกๆที่ซ่อนอยู่ภายในใจของเขานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ในใจของเขานั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณกันแน่นะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานนะคะ ในความสัมพันธ์นี้กันก่อนนะ เป็นพลังงานรวมนะคะ ดวงของหลายๆคนรวมกันค่ะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะ เรามาดูกันค่ะ ใบแรกนะคะขึ้นมาเป็น7ดาบนะ ใบที่2นะคะเป็นไพ่ The Star ใบที่3นะคะเป็นไพ่เด็กถือไม้ ใบที่4นะคะเป็นไพ่ The Moon ใบที่5นะคะเป็นไพ่ของเด็กถือเหรียญนะคะแล้วก็ใบสุดท้ายนะคะเป็นไพ่ The Magician ค่ะ พลังงานของคนที่เกิดราศีกุม พลังงานของคนที่ เกิดวันพุธนะคะ แล้วก็ราศีมีนค่ะ ส่วนถ้าเป็นธาตุนะก็มีธาตุลม ธาตุดิน แล้วก็ธาตุไฟค่ะ ดูจากพลังงานรวมๆในความสัมพันธ์แล้วนะคะ ก็ดูเหมือนว่า มันมีบางอย่าง ที่มันยังเป็นความลับลมคมในความสัมพันธ์ เป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่รู้เลยว่า ในตอนนี้นะคะจะยังคงหวังต่อความสัมพันธ์ได้อีกไหม เพราะอะไร เพราะดูเหมือนว่าถามอะไรไปก็ไม่ค่อยบอก ถามอะไรไปก็ไม่ค่อยพูด ถามอะไรไปก็บางครั้งหงุดหงิดโมโหใส่นะคะ มันก็ทำให้ความสัมพันธ์น่ะก็ดูกระท่อนกระแท่นกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แต่ ที่แน่ๆเลยคือยังอยู่ในความสัมพันธ์กันอยู่ ยังไม่ได้มีการปล่อยกันไปไหนนะคะ แต่ก็เรียกว่ามีความระหองระแหงกันมาพอสมควรเหมือนกัน แต่ทุกอย่างนะคะที่บีเห็นก็คือว่ามีคนปากแข็งเราไม่ยอมเปิดเผยความในใจ อีกคนนึงก็พยายามมองทุกอย่างตามหลักความเป็นจริง พยายามมองว่าการที่เป็นแบบนี้ความสัมพันธ์จะยังสามารถไปต่อได้ไหม การที่เป็นแบบนี้ความสัมพันธ์มันจะยังสามารถเป็นกันและกันได้จริงๆหรือเปล่า เพราะว่าในใจอะค่ะมันชอบไปแล้ว ในใจอะมันมีความผูกพันไปแล้ว แต่ก็ไม่รู้เลยว่าอีกคนน่ะคิดเหมือนที่ตัวเองคิดไหม พลังงานนี้บีมองว่าเป็นฝั่งของคุณนะ เพราะคุณกำลังสงสัยว่าลึกๆในใจอะค่ะเขาชอบคุณบ้างไหมเขาต้องการคุณบ้างไหมเขาอยากมีคุณบ้างไหมนะคะคุณก็เลยมารับชมในหัวข้อนี้ เพราะว่าดูแล้วเนี่ยหลายๆคนเนี่ยค่ะอาจจะเพิ่งคบกันก็ได้บางคนอาจคบกันมาได้ประมาณสัก7เดือนนะคะบางคนอาจคบกันมาได้ประมาณ1ปีอะแบบนี้ก็ได้เหมือนกันหรือว่าบางคนอาจจะคบกันได้แค่1สัปดาห์7สัปดาห์อะไรแบบนี้เนาะหรืออาจจะแบบ อยู่ในเกณฑ์ประมาณ1เดือนอะประมาณนี้ก็ได้นะคะเพราะบีรู้สึกว่าระยะเวลาในการคบหากันเนี่ย อาจจะยังไม่ได้ยาวนานเท่าไหร่นะคะพอไพ่มันเป็นไพ่เด็กไหนขึ้นมาทั้ง2ใบเลยเนาะบีก็เลยรู้สึกว่าอาจจะเป็นระยะเริ่มต้นในการคบหากันแต่ตัวของคุณเองนะคะก็อาจจะมีความคาดหวังกับความสัมพันธ์นี้มากๆแล้วก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะ โอเคพลังงานประมาณนี้นะคะแล้วเรามาดูซิว่าความรู้สึกลึกๆนะคะที่ซ่อนอยู่ในใจของเขานั้นเป็นอย่างไรบ้าง อิสระนะ ความหวังนะคะ แตกร้าว บ้านนะ ศึกษาเล่าเรียน แล้วก็บอกความในใจ โอเค มันชัดเจนนะว่าคนคนนี้นะคะ คนที่คุณถามถึงเนี่ย ต่อให้ในตอนนี้นะเขาจะยังรักอิสระ นะคะต่อให้ในตอนนี้เขาจะยังไม่ได้บอกอะไรแบบชัดเจนในความสัมพันธ์ แต่สิ่งหนึ่งนะคะที่มันซ่อนอยู่ในใจของเขานั่นคือเขาก็รู้สึกว่า คุณน่ะคือความหวังของเขานะ คุณนะคะคือคนที่ตัวของเขาเองอะค่ะอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ด้วยจริงๆเขารู้สึกว่าการที่เขามีคุณเข้ามาในชีวิตอะค่ะมันเป็นความอบอุ่นใจแล้วเขาก็มองว่าคุณคือเซฟโซนของเขา คุณคือสิ่งที่สบายใจเพียงหนึ่งเดียวของเขาที่เขามีอยู่ในตอนนี้นะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้คุณจะถามอะไรไปเขาอาจจะไม่ตอบเขาอาจจะเงียบเขาอาจจะนิ่งแต่ว่าจริงๆแล้วตัวของเขาเองเหมือนรอที่จะพูดความในใจเหมือนกัน แต่บางทีนะคะข้อจำกัดตรงนี้นะคะมันอาจจะมาจากการที่ตัวของเขาเองนะคะเคยผ่านความสัมพันธ์ที่มันเจ็บปวดมาก็ได้เคยผ่านความสัมพันธ์ที่เขาเองอ่ะให้ใจไปมากๆจนมันกลายเป็นไปว่า ไม่มีค่าตัวของเขาเองก็เลยค่อนข้างระมัดระวังตัวเองนะคะก็อาจจะเป็นประเด็นนี้ก็ได้นะคะเพราะบีรู้สึกว่ามันมีเหตุ มันมีเหตุนะคะจึงทำให้เขาเองเลือกที่จะปกป้องใจของตัวเอง แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามบีบอกได้เลยว่าตัวของเขาเองมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณจริงๆถ้าถามว่าที่ผ่านมาเขาชอบคุณไหมแน่นอนค่ะหน้าไพ่แบบนี้คือเขามีความชอบให้กับคุณ นะคะถึงแม้ว่าบางครั้งเนี่ยตัวของเขาอะค่ะจะมีความรู้สึกว่านะคะไม่สามารถที่จะทำให้คุณนะคะประทับใจในความเป็นเขานะคะทำให้คุณเองอะมีคำถามในใจตลอดเวลาว่าเอ๊ะตกลงแล้วเนี่ยนะคะเขาน่าชอบคุณไหม หรือว่าตกลงแล้วเนี่ยนะคะเขาอะค่ะคิดยังไงกับคุณกันแน่เขาก็รู้นะว่าเขาค่อนข้างทำให้คุณนะคะ ไม่เข้าใจในตัวของเขาเลยแต่จริงๆแล้วเขาอยากจะบอกคุณว่าคุณคือคนใหม่ของเขา คุณคือคนที่เขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ด้วยจริงๆ คุณคือคนที่เขาเองจะชัดเจนแล้วก็มั่นคงด้วยในอนาคตแต่แค่บางครั้ง นะคะคุณอาจจะยังไม่เห็นในมุมนั้นของเขาเท่านั้นเองแต่ก็ไม่ใช่ว่านะคะตัวของเขาเองจะเพิกเฉยต่อความรู้สึกที่มีให้กับคุณ ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณนะคะมันยังคงตราตรึงอยู่ในใจของเขาซึ่งเขารู้สึกว่า เขาอบอุ่นใจจริงๆที่มีคุณเข้ามานะคะแล้วอยากให้คุณน่ะเชื่อใจเขา ต่อให้ใครจะพูดอะไรก็ตามให้คุณฟังแต่ขอให้คุณฟังในสิ่งที่เขาพูด อย่าเพิ่งไปเชื่อในสิ่งที่คนอื่นเขาพูดออกมานะคะแต่ขอให้คุณน่ะเชื่อใจเขา นี่คือสิ่งที่มันอยู่ในใจของเขาแล้วเขาอยากจะบอกกับคุณนะซึ่งบางทีบีก็รู้สึกว่าตัวของเขาเองเหมือนคนที่ไม่ค่อยกล้าพูดแบบนี้สักเท่าไหร่นะคะ ยังไงก็ตามอะค่ะลึกๆในใจอะเขามีคุณนะคะมีคุณแบบเต็มหัวใจของเขาเลยล่ะ แล้วเดี๋ยวบีถามเพิ่มให้ก็แล้วกันนะว่าแล้วในอนาคตนะคะความสัมพันธ์จะเป็นยังไงขอไพ่สัก3ใบสิอนาคตความสัมพันธ์จะเป็นยังไงนะคะ คือต้องบอกว่า อนาคตความสัมพันธ์นะคะมันก็ไม่ได้ง่ายบีย้ำเลยนะว่าความสัมพันธ์นะไม่ง่ายนะคะความสัมพันธ์ยังต้องทรหดและอดทนความสัมพันธ์ยังอยู่ในจุดที่มันเหมือนกับว่าเดี๋ยวบางทีก็สนใจเดี๋ยวบางทีก็ดูเหมือนไม่สนใจแต่จริงๆแล้วถ้าหากว่าผ่านทุกอย่างไปด้วยกันได้ตรงนี้นะคะมันก็จะกลายเป็นความสุขของกันและกันในอนาคต เพราะว่ามันมีไพ่ของความสุขขึ้นมาเนาะบีก็มองว่าถ้าทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีอนาคตก็จะเป็นความสุขของกันและกันจริงๆ อย่าเพิกเฉยใส่กันมากจนเกินไปนะคะ อย่าปล่อยวาง ถ้าหากว่ายังต้องการ คุณถามใจตัวเองได้เลยว่าคุณยังต้องการความสัมพันธ์นี้ไหม ถ้าคุณยังต้องการความสัมพันธ์นี้ก็ขอให้คุณทำเพื่อความสัมพันธ์นี้ให้เต็มที่ และคุณจะไม่เสียดายนะคะ แต่ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่ต้องการแล้วล่ะ คุณรู้สึกว่ามันก็ไม่น่าจะไปได้ไกลนะคะ ถ้าคุณมองแบบนี้ ถ้าคุณคิดจะถอย คุณก็สามารถถอยได้เลยเหมือนกัน ตรงนี้ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของคุณแต่ละคนเลยนะคะ มาดูวันเกิดวันที่นะคะ เราก็ราศีเพิ่มเติมค่ะ คนที่เกิดวันที่ 22 นะคะ คนที่เกิดวันที่ 24 คนที่เกิดวันที่ 21 นะ คนที่เกิดวันที่ 15 คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ หรือว่าคนที่เกิดวันที่ 14 คนราศีสิงห์นะคะ หรือว่าคนที่เกิดวันที่ 5 ค่ะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ เลข 6 ค่ะ เลข 11 เลข 13 เลข 14 และเลข 62 ค่ะ ต่ออีกนิดนึงก็แล้วกันนะ ก็คือไพ่ที่ออกมาเป็นตัวเลขตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นว่ามันมีพลังงานของความรักที่ดีนะคะ รักที่ไม่มีเงื่อนไข มันมีพลังงานของคนที่เคยเจ็บปวดเสียใจจริงๆในความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็มีพลังงานของการขัดแย้งซึ่งกันและกันขึ้นมาตรงนี้ บีก็อยากจะบอกว่าไม่ว่าสถานการณ์ตอนนี้จะเป็นอย่างไรก็ตามนะคะ ต่อให้จะมีใครเข้ามาเป็นตัวเลือกทางเลือก ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือว่าฝั่งเขาก็ตาม แต่สุดท้ายแล้วก็ดูเหมือนกับว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ จะยังคงอยู่ แล้วจะยังคงเดินต่อไปในเส้นทางความรัก เพราะลึกๆแล้วในใจนั้นมีความต้องการกันและกันมากพอสมควรเลยนะคะ แล้วในอนาคตนะคะก็จะมีเรียกว่าความสุขและความเติมเต็มก็แล้วกันนะคะ ที่มันจะเกิดขึ้นในความรักครั้งนี้ค่ะ นี่คือทั้งหมดของคลิปนี้นะ เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ